มันต้องตลกมันต้องมีการพัฒนามุก
พัฒนาครับเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มนี่เขาเพิ่มมุกปากสั่น ปากสั่นนะมึง
เอา โอ้เล่นซ้ำก็
แพ้ว่ะ
แพ้
มึงต้อง
เฮ้ยเมื่อไหร่กูจะจบอ่ะ
มันแพ้นิดนึงมันแพ้นิดนึง
มันยังมันตั้งสติไม่ได้แล้วมันพยายามฮึบอ่ะ
งั้นผม ขออาเรวัต สักครั้งหนึ่ง ยิ้มแล้วหุบยิ้มแล้วหุบแบบ ไม่พูดสักที
ไอ้หนู
เดี๋ยวว่าไอ้เตอร์รัวเหรอ
เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้
ไอ้หนูไอ้หนู
แต่อย่างของผมเล่นเนี่ยคือเอาแค่แม่แรก
อ่ะ
ตึมทั้งงาน
ยังไงฮะ
แม่
โอ้ นี่ของแท้นะ
คนยืน
นี่ตึ้มเลยนะ
กูต้องขำหรือกูต้องไม่ขำวะ กูต้องไม่ขำดิ ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ขำจริงเอามา โอ้ยเดี๋ยวกูก็ยิงมึง
กูก็ยิงกลับ
นี่
มาดิ
นี่แก
เอาสิ
อ๋อเป็นแบบมุกแบบว่าเหมือนแบบทะเลาะกันเลย
อารมณ์
ไม่แบบยิงด้วยลูกโม่อะไร โดนเส้นในแฟนคน
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ก็ยิงกลับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ยิงกลับ
แกสู้ไงก็แกสู้ไงยิง
อินอ่ะ
เอาใหม่เดี๋ยวส่งไปใหม่มันต้องแบบตึ๊ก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 
เขาเรียกว่าไม่ถึงเขาเรียกมันไม่ถึงเส้น
อ่าฮะ
ไอเนี่ยเข็มเขาเนี่ยเขาสักทีเนี่ยทะลุอกเนี่ย
ใช่
โอ้
ทะลุหน้า
ใช่ครับผม
มีเล่นด้วยท่า ไอ้ข้างหลังก็ไม่ไหวแล้ว
โอเค
เอาใหม่เอาท่าใหม่เอาท่าใหม่ เดี๋ยวช่วยกันพูด ปุ๊บปุ๊บเติมเติมเข้าไปแล้วคุณเติ้ลก็ เล่นได้เลยโอเค มาแล้ว โอเค ไอ้ตัวข้างหลัง
ส่งกีตาร์
ส่งผิดไง
เอาไปเป็นรอบ
แล้วส่งมาให้ตัวเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นผิดด้านด้วย ไอ้หนูผมถนัดขวา
อ๋อ ข้างหน้าส่งโอ๊ยข้างหลังส่งข้างหลังได้ไหมพี่
ได้
เอาหัวไปขบอ่ะ
เอา จะเข่าทำไมล่ะ เอาไม่เป็นไร
ไอ้หนู ไอ้หนู เป็นคนชอบฟังอะคาเปล่า เป็นคนชอบฟัง
เป็นคนชอบฟังอะคาเปล่า
ใช่
เรา
มึงนอนไม่ค่อยหลับเลยเหี้ย
ใช่ชอบฟังก่อนนอนนะเหมือนเปิด free music
เปิดกล่อม
ใช่สบายสบาย relax
ไอ้สัสเอาขึ้นแล้ว เอามา
อ่ะไป
ขอบคุณบัฟทอง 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 โจทย์ต่อไป
โจทย์ส่งโจทย์
อ๋อส่งนะ
บัฟทอง
ไอ้หนู
ที่เชิญไอ้หนูอย่างพวกเรา มาบัฟทอกที่เชิญไอ้หนูอยากพวกเรา มาหลอกล่อที่เชิญไอ้หนูอยากพวก
ก็มึงไม่เติมเนื้อมันก็ยังวนอยู่นี้
อ๋อโอเค
ใช่เติมไปเรื่อยๆ
ได้
เติมไปเรื่อย
เติมไปเรื่อยๆมึงเห็น
ได้
เริ่มใหม่แล้วก็เริ่ม
แล้วมัน
ๆบัฟทอกใหม่อะบัฟทอกใหม่ บัฟ
ขอบคุณบัฟ
ทอก
เออ
ที่มาสัมภาษณ์พวกเราในวันนี้วันนี้เรามีอาเลวัตมาด้วย
ไอ้หนู
มาช่วยเอ็นดูพวกเราคอยเรียกเราว่าไอ้หนู
ขับรถมา
อ๋อโอเคไอ้หนูมาแล้ว
ถึงนมหนูรถจะเสียแต่คันนี้ก็ไม่เพียไม่เป็นไรเราซ่อมได้
ยืดเปล่าอ่ะ
ยืดเปล่าล่ะเฮ้ย กูไปจุ๋ยๆแหละ
ท่อนพูดท่อนพูดท่อนพูด
จุ๋ย
ท่อนพูดไงท่อนพูด
อันนี้ต่อเขายืดต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้มันตัดยาก
เฮีย
เฮ้ยต้องโฟอ่ะไอ้นั่นห้ามหลุด
แม่ง
ห้าม
ขอดแม่งเหมือนจุ๋ยๆเกิน
อ๋อเขาคือเขาเป็นนักกีฬา ยิง
ยิงหนังยางครับ
ยิงหนังยางเหรอ
หนังว้องครับหนังว้อง
หนังว้อง
หนังว้อง
อันนี้ภาษา
หนังว้องอะไรของมึงวะ
เก็ตแน่เลยเป็นภาษาเหนือ
ภาษาเหนือภาษาเหนือ เอาใหม่เอาใหม่ เราโดนคดีอะไรวะครับอยู่แดน7เนี่ย
คดีเด็ดครับ
คดีเด็ด โอ้คดีเด็ด
คดีเด็ด
เราเลยแบบทำผมแบบเป็นตออย่างนี้แหลมๆเหมือนต้นงิ้วเลย
ใช่ครับเผื่อใครอยากจะ เผื่อใครอยากลองตอของผมบ้าง
โอ้ย
พี่เบียร์อยากลองครับ
ฮะพี่เหรอ
เลียปากเลย
เดี๋ยวถามมาใหม่ถามมาใหม่
พี่เบียร์อยากลองไหมครับ
ลองอะไรอะ
ต่อครับ
ตอของพี่เหรอ หรอ
ทำได้ไงวะ
ก็ใช่ไงก็ใช่
แล้วเดี๋ยวผมเอานี้ไปใส่กางเกงอย่างนี้
ผมไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก เหลือเชื่อมากๆเลยแค่คำคำนี้ คำว่า เกือบผมหลุดเลย
อย่าพยายามพูดคำว่าจัดแถวนะ
ผม เอ้ย
เดี๋ยวมันเมื่อยนะพี่
อย่าหัน
ว่าทำไมวะ
แต่ดี
ไม่ไหวแล้วไอ้สัส
คำนี้เพราะว่าแบบเราพูดคำว่าจัดแถวเนี่ยพี่มันยืนทันทีเลย
โห
ใช่ใช่ใช่
นั่งคือ
ขอบคุณครับพี่
ไม่ว่าใครจะพูดก็ตามนะ
ใช่ใช่อย่าพยายาม
คำว่าจัดบ้าน
อ๋อ
แต่มันต้องเป็นเวแบบเกือบจะลุกอะไรอย่างงี้ หรือว่าลุกไปเลยแล้วพี่กูบอกว่าไม่ใช่ เมื่อกี้พูดว่าจัดบ้าน ที่เราตากผ้าอยู่นะ
ตากผ้าอยู่ล่มแรงมากพี่
ล่มแหลง
แรงผมสะบัดปึ๊ดเลยพี่
พัดหมาเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้คือเราตอนนั้นเราก็แต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่งเหรอ
ผมกำลังนึกอะไรไปเรื่อยคุยกับเพื่อน
คุณ เหนือ
ไม่ เดี๋ยว
ทำไมสำเนียงแปลกๆวะ
มันเดินไหน
ลม มึงเหนือลมทำไม
ลมแรงนี่เลยครับ
ลมแรง มันแรงขนาดนั้นเลยอะ
แรงมากพี่ผมเลยได้ไอเดียว่า นี่เลยเพลงลมแรง
ก็มาบอกเพื่อนๆนะ
บอก
พี่ปวดหัวสมบัติ
โอเค
เดี๋ยวพี่ส่งให้ใหม่
หายาก
แล้ว คุณพีว่าไง
ไม่รู้
ฮัลโหล งั้นกูไปข้างหลังก่อนแล้วกัน
โอ้โห
เดี๋ยวตอนนี้คุณครับดีไหม
โอ้ตอนนั้นนะผมเซอร์ไพรส์ คิดได้ยังไงนี่
เราไม่คาดคิดมาก่อนเลย
ไม่คาดคิด
ว่ามันจะได้ชื่อเพลง
กูจะรอดจากตรงนี้ยังไงวะ นี่ยากมาก
แล้วคุณผีชอบไหมลมแรงนี่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบลมแรงอะ
ไม่ชอบภาษานี้
อันนี้ก็ได้นะ จะได้จบอันนี้แต่เอาแบบไม่ขำนะ
โอเค
ไพ่ยิปซีน้องก็คือรู้จักอยู่แล้วนี่ครับอันนี้เป็นอีกแขนงหนึ่งที่
ค่ะ
พี่เรียนมาเหมือนกันนะครับการดูดวง ด้วย ไพ่บิ๊กการ์ดกอไก่ นะครับ
นั่นคือครั้งแรกที่แบบทนไม่ไหว
ชื่อไพ่ก็หาแล้ว
น้องแอลลี่อาจจะยังไม่เคยเห็น
ค่ะโอ้โห
ด้วยอันนี้พี่เรียนมานะครับเป็นการ
ที่นี่ที่แรก
ใช่เป็นการดูดวงจาก
อืม
บิ๊กการ์ดกอ ไม่น่าขำก่อนเลย เปิด ประตูแล้วอะ
มันเริ่มแล้ว
เดี๋ยวหยิบมันเลยดีกว่า
แอนิเมชันข้างหน้ามันเป็นแบบไก่
ลืมตาได้เลยครับ
โอ้โห
ไพ่ที่น้องแอลลี่ได้เกี่ยวกับความรักนะครับ
ฮอนก
คู่รักของน้องแอลลี่เป็นคนเลี้ยง <laughs> ตรงคู่ ทำไม โอเค หยิบได้เลยครับเรื่องการงานนะครับ
โอเคเอาใบนี้แล้วกันนะคะ
ใบนี้นะครับ โอเคอย่าเพิ่งลืมตานะครับ
อ๋อได้ดิ
และนี่ก็คือไพ่ที่น้องแอลลี่เลือกนะครับเกี่ยวกับการงานของน้องแอลลี่
โอ้โห ค่ะ เห็นรูปแล้วช็อกนะ
และนี่ก็คือภาพของแฟนน้องแอลลี่ครับ
เป็นควาย
เป็นควายใช่ครับแฟนน้องแอลลี่เป็นควายนะครับปกติควายเลี้ยงนกเอี้ยงแต่นี้ควายเลี้ยงนกฮูก เคยกินป๊อกกี้ไหมแบบ อย่างเงี้ย นี่เหมือนกัน โอ้โห พี่ไม่กล้าเคี้ยวอีกทีนะ <laughs> เนี่ย มาแล้วความหวานมาเลย
อือฮึ
คือกัดยังไม่ทันขาดมาแล้ว
ฮึบ ยังเลยโอ้โห
นะ เตรียมถุงให้หน่อย อยู่นี่ เอาเร็วๆโหโคตรขมเลยอ่ะ5 4 3 2นี่กินแล้วครับ
เรามาดูว่ามันแบบ
หวานนะ เราคาคลิปเลยว่ะ
สงสารนะ ตลก